สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ จงคนรักแม็คโคร วันนี้เรามาอัปเดตงานกันหน่อย งานขุดสระใช้เพื่อการเกษตรอยู่จังหวัดประจวบ งานก็ได้ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เป็นสระเก่านะครับ สระเก่า ขยายสระแล้วก็เพิ่มความลึก ครับผม ก็สระเก่ามันไม่มีน้ำครับ ก็เลยต้องขุด ความลึกเข้าไปประมาณเจ็ดเมตร เอาเบิร์มให้ชั้นเดียว สโลปลง ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าคูมัสุ พี ซี สองร้อย รุ่นแปด งานก็ประมาณนี้นะครับ ดูภาพรวมๆ มาอย่าง ตอนนี้รอรถอยู่ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ